สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ nicha games อีกแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะนิชาเนี่ยก็จะมาจัดบ้านนั่นเองนะคะซึ่งเราก็สร้างบ้านของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาบ้านอันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งชั้นแรกเนี่ยจะ welcome ไปร้านสปานะก็คือเนี่ยจะเป็นหน้าบ้านนะคะ อย่าเรียกว่าบ้านเรียกว่าร้านร้านที่มันมีลิฟต์นะคะทุกคน หรือว่าจะเอาทางนี้เป็นทางเข้าดีหรือว่าเอาทางนี้เป็นทางเข้า ซึ่งเราว่าเอาตรงประตูเป็นทางเข้าน่าจะดีกว่านะคะ อย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องเลือกผนังให้เป็นแบบสีสวยงามหน่อยนะคะ นี่มาถึงก็เป็นพื้นไม้ก่อนเลยไหม อ่านี่ มาถึงนะคะก็จะเป็นอ่านี้นะคะ ซึ่งก็จะมีตู้เย็นมาหน่อยอุ้ยค้าง อ้าว อยากค้างกับฉันนะโอเคกลับมาแล้วนะคะตู้เย็นเนี่ยก็คือวางไว้หน้าร้านเลยโหลเปล่าค่ะไว้ตรงนี้นะคะซึ่งตู้เย็นเนี่ยจะไว้ตรงนี้นะส่วนอาหารอะไรพวกนี้เนี่ย เราจะใส่เป็นพวกอะไรดีนะ ยังไม่รู้แต่เราจะใส่โซฟาก่อน อุ้ยทุกคน ทำไมสีผนังมันเป็นสีแบบนี้ อ้าวมันทำผนังสีแบบนี้ก็ต้องเอาสีแบบนี้สิคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาตู้เย็นออกอ้าวเอาเข้าแล้วก็เอาออกนะคะทุกคน อืมนั่นสิ แล้วเรานะคะก็จะเอา เอา อืม อันนี้ดีกว่า เอาสิ่งนี้นะคะแล้วก็ต้นไม้ ไม่เอาต้นไม้ดีกว่าไม่อยากได้ <laughs> แล้วก็จะใช้เป็น แคชเชียร์นะคะ ซึ่งเราก็จะหาโต๊ะก่อน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะ ไฟเนี่ยต้องเอาไฟใหญ่ๆเยอะๆเพื่อจะได้มีความ สว่างสดใสด้วย ไฟนี่คือเยอะมาก คลินิกเหรอ เหมือนไฟคลินิกเลย อ่าไฟก็จะเป็นอย่างนี้อุ้ยไม่เอานี่ เฮ้ยหรือเอา เอ๊ะหรือเอา นี่ดีกว่าโอ้โหสว่างมากค่ะ โอ้โหทุกคนสว่างเกินปุยมุ้ย อึด นี่ <laughs> ไฟเยอะมากอุ้ยทำไมเก้าอี้เป็นอย่างนี้ โอเคนะคะ อ่า โอ๊ย โอเคทุกคนอาจจะเกิดข้อผิดพลาดจาก Toca ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ้ย โมโหแล้วนะ เฮ้ยโมโหจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้ เอาวางไว้ไหน อยากค้างได้ไหม ถ้าค้างนี่ฉันไม่เล่น Toca นะ โอ้ยค้างอีกแล้ว อืม ทำไมมันต้องค้าง คุณผู้ชมค่ะระวังไม่ได้อ่ะ อ้าว โอเคจัดแค่นี้ได้ไหม เออจัดแค่นี้แหละเออ ปึ๊บ อ่ะ มันก็ตัดได้นะ อ่าอย่างนี้ โอเคนี้แหละค่ะทุกคน ก็คือตั้งนานนี่จัดไม่ได้นะ อ้าวแล้วก็เอารูปภาพของเรา โอ้ย รูปเอ้ย ชึบ รูปต่อไปก็จะเป็นรูป ลิฟต์ละกัน อ่ะ นี่ก็จะโฆษณาหน่อย เอาเป็นอะไรดีนะคะทุกคนก็เอาอันนี้ละกันเฮ้ยเอาหน้าคนดีกว่าหน้าคน อ่า หลังจากนั้นนะคะเราก็เอารูปอันนี้ ไฟไฟไฟ อืมโอเคค่ะทุกคน ก็ได้ห้องนี้ไปแล้วนะคะซึ่งเราว่าเนี่ยพื้นมันแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคดีมากค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะแล้วก็เอา แบบพวกเปลาะหมอนอะไรแบบนี้ มาวางนะคะ อืมอย่างนั้นละ นี่ เป็นยังไงทุกคน สวยไหม แล้วเราก็อาจจะแอบเอาของมาวางเพิ่ม โอ้ย นี่ ตรงนี้นะคะก็ได้แล้วนะแต่ว่าข้างนอกนี้ยังไม่ได้ ซึ่งเราก็จะทำไงดี อึ๊บอย่างนี้เหรอแล้วก็ อย่างต่อไปนะคะเราก็จะเอาเป็นน้ำพุ ใส่อย่างนี้ดีเนี่ย โอ้ย โมโหแล้วนะ ทำไม ทำการออกแล้วเข้าใหม่เพราะว่ามันเกิดการแฮงนะคะทุกคนโอ้ยจัดบ้านไม่ราบรื่นเลยอะใครเป็นแบบนี้บ่อยๆบ้างก็อย่าลืมมาบอกด้วยนะเพราะว่า เราเป็นอย่างนี้บ่อยมากค่ะทุกคน โอ้โหทุกคน หายไปหมดเลยอะอุ้ย เสียใจจัง ชึบ ข้างนอกเนี่ยจะจัดเป็นอะไรดี ก็ไม่รู้ ซึ่งเราต้องมีพวกตะกร้าอะไรเยอะๆหน่อย นะคะ กล่องพวกกล่องก็มีนะ เป็นกล่องสีพวกนี้นะคะแล้วก็ มีพวกถุงผ้า อะไรต่างๆนานา ตะกร้า อ่าสิ่งสำคัญ สำคัญมาก นะคะ นี่ก็เป็นโถงทางแบบนี้นะ นี่ มีที่สแกนด้วยแล้วก็ขอ เครื่องสักหน่อย นี่เอาอันนี้ เอาเค้กแล้วกันเค้กนี่ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็จะได้ห้องนี้เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งห้องมันก็ไม่มีอะไรเลย แหละนั่นแหละอืม ตรงนี้นะคะแล้วก็จะวางเป็นไงดี เออเราวางไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้น วางไม่ได้ก็ไม่ต้องวางนะคะ อ่าวางไม่ได้ก็ไม่ต้องวางซะงั้นนะ เฮ้ย พอเข้ามาโถงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อามาถึงก็เจอสีชมพูเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราต้องการให้ต้นไม้เนี่ย มันมีต้นไม้ด้วย ต้นไม้มีต้นไม้คืออะไรก็อาจจะพูดงงๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย นิชาพูด ผิดหลายคำเออมันเกี่ยวด้วยอันนั่นแหละไม่ต้องไปสนใจ ที่เราพูดนะคะ <laughs> คือเราก็จะจัดประมาณนี้นะคะเอาต้นไม้มาวางพวกนี้นะ อ่าแล้วก็เอาก้อนหินก้อนหินอะไรอย่างนี้มาวาง นั่นแหละนะคะ ก็เราก็จะหาของอะไรต่างๆนานามาอีก จะเป็นพวกนี้นะคะ อ่ะแล้วก็เอา สิ่งนี้มาอีก จัดนี่มันรกนั่นแหละอืมไม่ได้จัดอะไรหรอก มันรกอย่างเดียว สิ่งที่ต้องการนั่นแหละ เราจัดอะไรต่อดี อ้าว ถึงก็เอาให้พื้นมันเป็นแบบนั้นซะหน่อย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาโต๊ะ โต๊ะเล็กๆก็มีไหม อ้าว สงสัยจะไม่มี อืมไว้แต่งหน้าเลยมาถึง เอามาถึงก็มาเป็นโต๊ะแต่งหน้าเลยละกันนะ อืม ไม่เอาไม่เอาโต๊ะแล้วเอาเก้าอี้นั่นแหละ ฮึบ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้แบบใหม่ๆหน่อย นี่เก้าอี้ใหม่ <laughs> แล้วก็อะไรต่อดี อ่าโซฟา โอ้โหโซฟาแต่ละอัน อ่า อ่านี่อย่างนี้ อ่ะวางได้อยู่ ได้อยู่แล้วว่าไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีมีอันนี้ด้วย เอารออะไรอยู่แล้วก็วางไปซะสิ เออนั่นแหละ ก็แอบตกแต่งไปนิด โอเคนะคะทุกคนก็ห้องนี้มันกว้างๆมาก ห้องคือกว้างมากค่ะทุกคน มันไม่สวยอ่ะเฮ้ย ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นลิฟต์ลิฟต์นะคะลิฟต์ แล้วก็เอาข้างในไม่ได้เอา เอาฟุ้งฟิ้งหน่อยนะคะทุกคน ซึ่งฟุ้งฟิ้งในที่นี้ เอาไงดี อืม ไม่รักอันนี้ไม่เอา อันนี้ได้ไหม อ้าวได้ได้ ก็จะ เอาพวกนี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาหมดเลยจ้า นี่นะคะก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง ใส่ลงไปนะคะ อือหือ ใส่พวกครีมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ face mask อะไรแบบนี้นะ นี่ ก็เอาใส่งี้ขึ้นลิฟต์เลยนะคะ เราไม่รู้จะใส่อะไรดีอ่ะ อืม จัดยังไงดี ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ที่วางดูเครื่องสำอางนะคะ ไว้สามารถช้อปปิ้งได้ จริงๆร้านช้อปปิ้งเนี่ยจะต้องช็อปข้างบนนะ อ่าแล้วมาอะไรข้างล่างกันคะ ก็ที่เรามาข้างล่างกันเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะ อะไรอะ สักครู่นะคะ ชึบ อ่ะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะ เกินไปนะคะ แล้วก็เลยต้อง ใส่อะไรประมาณนี้หน่อย ก็เอาสายพวกนี้อะไรมาอันนี้ก็ไม่รู้อะมาจัดจัดใส่เข้าไป เออใส่เข้าไป นี่ก็จะเป็นพวกลิปสติกนะคะ นี่คืออะไรไม่รู้เลย มันคืออะไรไม่รู้ฉันก็ใส่ใส่ไป อือหือ วางกันให้รก ดูสิคะทุกคน เอาเอาจะลกเลยเอา แล้วอะไรต่อก็เอา palette อะไรพวกนี้ไปสิคะ น้ำหอมยี่ห้อนี้ มันมีตัวกล่องมันก็ต้องมีตัวรูปด้วยอ่ะ วางให้เห็นชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องมีผ้าด้วยอ่า อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ขายของนะ ไว้ดูช็อปได้อะไรพวกนี้นะ อืมนั่นแหละส่วนตรงนี้ก็จะเป็น วางของเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาพวกครีมนะคะนี่ พวกครีมสีสันมาก ดูสิเป็นกระปุกน่ารักกบกิ๊บมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีพวกอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่รู้มาก เท่าไหร่นะว่ามันคือ อะไรแต่ละอย่างอ๋อเนี่ยอาจจะเป็นครีม สมมติว่าคือ hand cream แล้วกันนะ เออครีมแบบบำรุงผิวมือ นั่นแหละทุกคน <laughs> อึส วางเข้าไป หลังจากนั้น เรานะคะทุกคนโอ๊ยพูดให้ตื่นเต้นเนี่ย เอามาร์กหน้าอะไรอะอะไรไม่รู้แหละไม่รู้ว่ามาร์กหน้าปะนะ ก็เห็นอะไรไม่รู้ก็ใส่ใส่ไป นี่ก็น่าจะเป็นพวกครีมอาบน้ำ อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ พูดผิดก็ขอโทษนะคะทุกคน เอิช อ่ะวางเข้าไป พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญ มากมั้งไม่รู้ <laughs> แล้วเราก็จะวางพวกยี่ห้ออะไรแบบนี้นะคะ เอาเอาอาหารทำไม คะเอาอาหารทำไมคะ ก็เอาพวกอะไรต่างๆนานา ใส่ไปซึ่งก็ แค่นี้พอไหม ใช้ให้จัดอะไรอีกไหม อ่า นั่นแหละแล้วก็จะใส่เป็นต้นไม้นะคะ ปิ้ง ปิ้งใส่ต้นไม้เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาตกแต่งไฟกัน ซึ่งไฟเนี่ยจะตกแต่งนี้ก็ได้นะคะ นี่อันนี้ อุ้ยผิดที่ ใส่ตรงไหนดี อุ้ยมีอันนี้ด้วยเท่จัง เอาไฟให้สว่างค่ะทุกคน เดี๋ยวห้องมันจะมืดเกินไป วางผิดที่วางผิดที่ อู้ตกใจหมด โอเคก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะส่วนฝั่งด้านนี้เนี่ยก็รอ อี พี ต่อไปนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะถึงมาจะเร็วแต่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ